โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือเหตุการณ์ก่อนผมจะเปิด เอ่อ นี่คือเหตุการณ์ก่อนที่ผมจะเปิดเอ่อ Genshin Impact Top Up เอ้ยไม่เขาเรียกว่าเปิดของเกลือนะครับใน Genshin Impact นะครับ นี่คือเหตุการณ์นะที่ผมกำลังจะไปเติมตังค์นะตอนนี้ นะ ผมจะไปแวะเซเว่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอ speed run แป๊บนึงนะ โอเค ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ อยู่ผม Clay Origami Fox Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเพื่อนมาช่วยพรนะ ให้พรผมนะ ชื่อเอ่อเพื่อนต้านะ เอ่อ Qamidol นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้ผม
วันนี้วันนี้เราเราจะมาดูว่าเขาจะหลุด rate กันหรือเปล่านะครับผม <laughs>
โอเค
โอ้ยมันต้องได้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องได้กันอยู่แล้ว
โอเคคุณ
ไม่หลุดหรอก
คุณตอนตอนนี้คุณคุณเห็นจอจอผมปะ
เห็นนะครับเห็นเห็น
โอเค ดู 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 ดูไว้ดี
ดูไป
ดูไว้ดีนะครับ โอเค
ครับผม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงบันดาลให้ให้การอยู่โผล่ด้วยเถอะโอเคนะครับ ก็ roll แรกนะครับคูณสิบไปเลย รออะไร
โอ้ย
confirm ลุย
ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมาแน่ๆเอาชิบหายเอาไม่เป็นไรไม่
โอ้ตาย โอเค
เอาไม่ไม่ไม่
โอ้ย คือตอนนี้ผมใจเต้นตุบตับตุบตับไม่หยุดตัว ดูสิครับ เชียงหลิง โอ้ไม่อยากได้นอนนอนคนเนี้ยอยากได้กันอยู่ว่าอ่ะนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันอยู่ก็ออกกันอยู่ก็ออก
roll แรกผ่านไปนะ roll แรกผ่านไปนะครับผม roll สองนะ
ครับผม
โอเค roll สอง roll สอง
กันอยู่ต้องมาแล้วอย่างเงี้ย
โอ้แม่ง
อ้าวตายโอ้โอ้
ถ้ามีถ้าถ้าถ้ามีแบบนั้นได้นะ ผม skip เลยนะ เห็นไหมมันจะชอบมี
เด้อ
<laughs> ไอ้พวกนี้มา โอเค ผมคุณวันวันวันก่อนนะฮะเอ่อวันก่อนนะครับ เพื่อเพื่อนผมนะฮะ Qamidol ครับเขา roll ไปสี่รอบนะครับสี่รอบเออทั้งหมดสี่รอบได้ได้กันอยู่รอบที่สี่นะครับผมมาดูกันนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วคุณชามิโดครับ
ครับผม ครับผม รอบรอบที่สาม
รอบที่สามใช่ไหมครับ
รอบที่สามฮะครับผม
โอ้ยมาเลยเร็วๆนอน อยู่ รอบที่สาม ผมมีโอกาสอีกสามรอบนะ ผมมีประมาณ ไม่ไม่เป็นไรครับ ผม ผมจะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ทำไม่ได้ก็เติมอีกนะ
บอกเลยผม ผมเตรียมตามผม ทุยผมเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วด้วยนะฮะ
ผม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 ยอมเจ็บเพื่อ Ganyu ฮะบอกเลย เหลือแปดพันนะตอนนี้
รอบที่สี่มาต้องมาแล้วล่ะรอบที่สี่อะรอบที่สี่อะ
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
เงียบจิ๊บเลย
เฮ้ยทุกท่านครับสงสัยนอนนอนไม่ให้โอกาสผมนะครับ ผมอุตส่าห์แบบรัดนอนแบบยอมทุ่มเทแบบตั้งแต่แรงกายแรงใจนะครับ
เออ
ผมแบบยอมวิ่งขาล่างเนี่ยแบบไปเติมตังค์เลยเนี่ย
เออ
โอเค มา
รอบที่ห้าแล้วนะฮะ
ใคร
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
มา มามามา
มาว่ะ
อะไร Ganyu สอง โนเอล
โอ้โหโคตร เอาละเอาละชิบหายแล้วนาย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
สี่ดาวมาสองตัวโอ้
เฮ้ย มาแล้ว
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
เย้
Ganyu มารอบที่ห้าเว้ย เอ้ยรอบที่หกป่ะรอบที่หก
อาริกาโตโกไซมัสโอ้ยอยากจะร้องไห้
รอบที่ห้าหรือรอบ
ทุกคนครับ จงบันทึก Guinness Book of World เอ้ย ถุย จงบันทึกไว้ว่าวันนี้ผมมีดวงนะครับ
อุ้ย วันนี้ผมมีดู
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอ่อชามิโดนะที่ให้พรผมนะให้ได้น้อง Ganyu เฉย แต่ว่า ทุกท่านครับ ผมเหลือเท่าไหร่วะ สี่พันนะฮะ เอาไงดีครับ คุณคุณเพื่อนต้า
เก็บเก็บเก็บฮะมัน จะมันจะมีฮูเต่ารอบเอ่อรอบหนึ่งจุดสามฮะ
เหรอ
คุณคุณต้องเก็บไว้พวกหูเต่าฮะหูเต่าน่ารัก
อ๋อ น่ารักเหรอ
เออ
น่าสนใจน่าสนใจ
รู้รู้รู้ไหมรู้ไหมว่าหูเต่านี่ไอคนภาคเดียวกันกับเอ่อเมงูมินจากโคโนสุบะนะฮะ
เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
คุณ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
อ่าได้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 ผมเชื่อเชื่อใจคุณเพราะว่านะ ถ้าคุยกับคนคนจงจำไว้ทุกท่าน ถ้าคุณได้ยินคำพูดผม ผมจะกล่าวว่าอย่างนี้ว่าพวกเราสองคนนะ คือ Simps
ซิม
We are Simps guy we are truly love the อะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ เออไอไอ
ไวฟิวส์เหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่ we are the we are loving the waifus นะครับ we are loving the very little little cute girl จุงวิงฟุงวิงฟุงวิงนะฮะ
ครับผม Cute Anime Girl เหรอ
ใช่ มา ก็ไหนๆก็เราเสร็จก็เสร็จแล้วนะครับเรามา
นี่คือน้องคลีผมสภาพที่ยัง <laughs> ไม่มีการหาเลยเลย มีเวนตี้
โอ้คุณคุณ
ฮะ
อะไรอะเสียงเสียงภาคอังกฤษคืออะไรโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียงภาคอังกฤษ no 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 no
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเห รอ
no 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 no
โอเคโอเค
don't don't you don't don't use that shit use Nihongo please
มีหง
Nihongo
อีพีสโต
Nihongo 英語じゃないです
โอเค
英語じゃないです
I S S Okay, um, yeah, uh, you you see this character uh with uh, Qamidol one very much, but he didn't get it. Okay.
Fuck you fuck you dude fuck you
Yesterday, guys, you remember yesterday I told you guys that I'm very hate him because yes, he he uh arguing me with the always like Ganyu Ganyu แบบอืมเฮ้ออ้าว where is Ganyu อ๋อ <laughs> Okay, so I will what is this in uh guitar is this good uh Rust increase normal attack damage by forty percent but decrease charge. Not good, not good, not good, not good because uh
Not good not good
but this one <coughs> in
เออ Amos War Amos War is for uh yeah for that for that girl
yeah yes I'm also like you equipped with Fischl.
<laughs>
<laughs> We are the same guys. <coughs> Uh, by the way, if you uh not yet not yet uh subscribe for his Qamidol channel, go subscribe now and you will see uh his his project uh drawing. Go subscribe him. I support him and yep, we will might uh we will might have the time that we will collaborate together. I mean the day that we uh opening and share screen. I mean we are like opening the same time. We I will try to edit the videos in two window windows like half. Yep.
Yeah.
Uh, uh, first half is a uh it's a Qamidol Qamidol uh, window, and another window is for me. So that's for an interesting day.
Uh,
Okay. Um, and also, uh, if you if you want to go see, uh, he will live the Genshin Impact. Uh, I will ting link. Uh, <laughs> I will ting link. <laughs> I will put link.
ไอ้ชิงลิง
<laughs> I will
พูดพูดภาษาไทยก็ได้นะนายนะ
พยายามอะ
นายจ๋า
<laughs> นี่คือสองภาษา
หรือหรือหรือจะ
เฮ้ย
หรือหรือจะจีนก็ได้นะนายเฟล็กจีนซะหน่อย
เอ่อ จินเทียนวอปถุยไอ้บ้า นะครับก็นะตามหลักก็คือไม่ได้เล่นนานแต่ว่าเนื่องจากผมยอมเสียตังค์ลงทุนทุกอย่างเพื่อน้อนก็โอเค
อ่า
เอ้ยได้
ต้องเล่นสักหน่อยแล้วต้องเล่นสักหน่อยแล้ว
บอกเลยว่าผมเวลสามสิบนะครับ จะปั้นยาวๆ ปั้นน้อนวันเวลเก้าสิบดูสิครับ <laughs> ว่าผมแบบทรมานเมื่อวานนะทุกท่านครับ ผมจะเล่าเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อวานเนี่ยผมแบบโคตรทรมานแบบ เดี๋ยวผมเอ่อเดี๋ยวผมจะ flashback ให้ดูนะเอ่อวิดีโอเมื่อคืนนะที่ผมกับเอ่อคุณชามิโดนะเอ่อเปิด การอยู่ด้วยกันนะ ตอนนั้นผมก็ถ่ายคลิปวิดีโอแต่ว่าไม่ได้อัดเป็นหน้าจอนะครับผม ผมอัดเป็นแบบว่าเป็นกล้องโทรศัพท์นะ เป็น hand cam นะฮะ ตอนนั้นแบบเจ็บใจมากครับ คือแบบ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับ
เปิดได้กันอยู่ต่อหน้า
โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอนท้ายท้ายคลิปนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะมา เอ่อ ก็ ตอนนี้คุณกีตาร์เล่นอยู่ปะครับ
ไม่ครับผม <coughs> ผมเพิ่งกลับมาก็เลยไอมานี่แหละมาดูไลฟ์นี่แหละฮะ
ผมเพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาถึงแบบสดสดร้อน
สดๆร้อนๆโอ้แหมคุณคุณคุณอยากดูผมแบบเกลือใช่ไหม
ๆเอออยากดูว่าเกลือขนาดไหนอยากดูว่าจะหลุด rate หรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะเออสรุปก็คือเราเออผมเออผมไป top up มาประมาณประมาณประมาณที่ประมาณเจ็ดเจ็ด roll ใช่ไหมเจ็ดแปดเจ็ด roll
เออเจ็ดโล
ตีมาเจ็ด roll แล้วเราเปิดได้ roll ที่อะไรที่หกป่ะ
เอ่อเอ่อที่ห้าที่หกนี่แหละห้าหก
อืมก็ถือว่า profit อยู่นะ profit ป่ะวะ
<laughs> ผมผิดผมอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าเราเรา roll ไปห้ารอบนะฮะก็
อ่า
<coughs> ก็ถ้าใครเอ่อ โอ้ยผมไม่สามารถอุ้ยนี่ไงเอ้ยไม่ไม่ใช่แล้วนี่นี่คือชามิดนในเซิร์ฟเซิร์ฟเอเชียนะผมไม่สามารถ add เขาได้ในเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟเขาเขาใช่ครับเพราะว่าถ้าใครเป็นคนยุโรปนะใครอยู่ที่ยุโรปแล้วเอ่อดูช่องผมอยู่นะครับเอ่อก็ไป
อ่า ยุโรป
add ชามิโดนได้นะครับชามิโดนก็เล่นกันเชียงผมนะเขานำหน้าผมไปเยอะมากนะ นะไม่ไม่ไม่ต้องห่วงสองคนนี้นะครับสองคนนี้คือเออพี่ชายผมแล้วก็แฟนพี่ชายผมนะแล้วก็นี่ก็คือ
ครับผม
เอ่อ ก็รู้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์
ก็รู้
ไว้ครับชาร์มิก็คือโฮโดหรือว่าในเชิงเขาเรียกว่าอะไรวะเออเออดักมันดักมันมีชื่อ เอ เค เอ ว่าวะ
ไม่รู้
โอเคถ้างั้น
อันนี้ผมไม่แน่ใจ
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราจะไหนๆเราก็เพิ่งได้น้อนมาใหม่เนาะก็ไปขิงน้อนกันหน่อยนะครับ
จริงเหรอ
ขิงน้อนกันหน่อยเราจะเอา อืมเคยขิงนะเธอเป็นรักเคยเธอเคยเป็นรักแรกของข้านะแต่ตอนนี้เราเรามี เรารักเมียเมียน้อยมากกว่า
What the fuck? What the fuck are you saying, bro? Bro?
Seriously, bro?
She is my new lovers. She always be my new lover forever. She is beautiful. โอ้อ้ายรู้สึกเซ็กซี่
ใจเย็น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 
โอ้ย ทุกคนครับถ้าถ้าผมผมจะตัดตัดซีนนะครับ เดี๋ยวที่ผมติดเหลืองนะฮะ
ติด demonetize แน่นอน
เออ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ character ผมก็ไม่รู้ผมไม่ไม่ได้ตุนเลยเอาตรงผมไม่ได้ตุนนั้นเลยอ่ะเนี่ยดูดิครับเหลือเจ็ดผมเอาไปลงกับนอนนอนคลีหมดแล้วอ่ะได้แค่เวลยี่สิบเอง
น้องคลี
วันนั้นคือแบบว่าวันสุดท้ายที่ผมเล่นนะครับ
ตุน
ก็คือผมแบบฟาร์มแบบทั้งวันนะครับ เพื่อเพื่อเอาทำนอนคลีแต่วันนี้คือแบบไม่ได้มีอะไรเลยเพื่อเพื่อเพื่อทำให้รักแรกผมนะ <gasps> เสียใจ อย่างนั้นผมได้อัพอัพนอนนะ
อยากโคตรอยากได้ฉีฉีฮะใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอยู่นี่
มองไม่เห็นว่ะโทษทีมองไม่เห็น I cannot see your screen, my friend.
Why
อ่า
why เอ้ยก็ทุกท่านครับ รู้ไหมว่าทำไมผมถึงอยากอยากจะเปิดน้อน Ganyu เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเช้านี้ครับ ผมระหว่างที่ผมทำงานนะครับผมขายขายของอยู่นะครับ ผมก็ว่างๆผมผมก็เปิดวิดีโอนะครับ
ใช่ครับ
แบบเป็นวิดีโอแบบก็เป็นเรียกว่าไกด์หรือ tips นะครับ ก็นะครับผมก็ไปดูมาแบบนะ Ganyu ประมาณวัน charge attack หนึ่งแสนครับทุกท่าน ผมแบบ ฮะ what the fuck <laughs> charge attack หนึ่งแสนเลยนะครับ ผมก็เลยแบบเออไม่ไหวละไหนๆนอนนอนก็นอนก็คือทำไมผมอยากได้ก็หนึ่งเลยน่ารักสอง ดี พี เอส แบบ ดี พี เอส โบนะแบบเป็น ดี พี เอส โบนะ ซึ่งผมก็อยากได้นะ มาแทนนอนนอนเวนเดี๋ยวแพนต้าเราเราคงต้องเรียกเวนตี้ว่านอนไหม
เอ่อ traps นะฮะไม่รู้สิฮะผม
ฮะ <laughs> ใครใครใคร คือ
he he is a trap.
ที่สุด
He is a trap อะนายเราไม่รู้สินายแล้วแต่เลย
เห็นเขาเห็นเห็นเขาเขาบอกว่าแต่ก่อนครับเห็นมีคนใช้เวนตี้นะเพราะว่าเวนตี้เนี่ยเออเวลาก็ต้องเข้าใจนะว่าเวนตี้เนี่ยเวลาเออไม่ใช่ดิเออตัวละครอื่นนะเวลามันจะไต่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  the climb climbing the mountain right เออกูจะพูดอังกฤษเออการเออไต่ไต่ภูเขานะครับ มันก็จะเสีย stamina ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีเวนตี้เนี่ยก็จะลดภาระได้ครับเขาจะใช้เอ่อกด E ค้างเพื่อชาร์จ แล้วก็พุ่งทะยานฟ้ามันจะปล่อยลมนะครับ เพื่อให้เราบินแล้วก็ถือว่าลดลดแรงการเหนื่อยได้เลยนะครับผมถือว่าถ้าใครมีเวนตี้ถือว่า very good เลยนะครับ ถือว่าลดหรือว่าแบกทีมได้ดีนะมากเลยครับ เป็นสายลมได้ด้วยมา god เออแล้วคุณแล้วคุณกีตาร์เขาจะสนใจไหมครับเขาแบบเออถ้าถ้าเวนตี้ comeback ครับแบบ banner เวนตี้ comeback ครับคุณสนใจปะ
ไม่ฮะ
ไม่หรอกครับ อ๋อ คุณเฮ้ยตอนตอนตอนนั้นผมทันแบนเนอร์จงลีนะ แต่ว่าผมไม่อยากเปิดเพราะผมไม่ไม่ชอบซิมชาย
พิมพ์ชัย
<laughs> เดี๋ยวมันเรียกว่าซิมชายแล้ว
เอ่อ
ดูสิครับ ผมไม่มี ไอ ดี แฟกทองเลย ดู ถ้าถ้าให้เทียบกับเออคุณ Qamidol นะ ถ้าถ้าใครแบบอยู่ยุโรปแล้วติดตาม Qamidol นะครับ ก็จะรู้ว่าเขาแซงหน้าผมไปประมาณหลายหลายไมล์นะ อย่าเรียกว่ากิโลเมตรนะ มันไกลไกลนะ
ไม่
มันหลายไมล์เลยครับ
ครับผม
โอเค เราจะพาน้องไปเดินเล่นกันนะครับ <coughs> แล้วคุณคุณ Qamidol เขามี plan อีกไหมครับ ช่วงนี้
อะไรนะฮะมีแฟนน่ะเหรอเออ
มี plan มี plan จะทำงานอะไรไหมเพราะว่าเนื่องจากคุณคุณขายไตเพื่อเพื่อการอยู่แล้ว
ได้ผม ไม่รู้สิครับผมนั่งวาดรูปเล่นอยู่ตอนนี้ก็ ก็ก็นั่งวาดรูปเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า ได้ Ganyu มาแล้วก็ต้องวาดรูป Ganyu สิฮะรออะไรล่ะใช่ไหมล่ะ
ทุกคนครับเอ่อ
เออ
เดี๋ยวผมจะ ถ้าใครอยากเห็น เอ่อ ภาพของคุณ Qamidol นะ เดี๋ยวผมจะซับ เอ่อ ผมจะแชร์ไปให้ทุกคนดูนะ ใน เอ่อ แฟนเพจผมนะครับ เอ่อ Origami Fox Channel นะครับ นะ
มี ผมมี Instragram มี
มี Instagram มี
Facebook Fanpage
แฟนแฟน
มี Twitter ก็ไปติดตามกันได้ครับผม
นะครับ ก็อย่าลืมติดตามได้ ก็อย่า เดี๋ยวผมจะทิ้ง ผมจะทิ้งลิงก์ได้ไง เนื่องจากผมแม่ง ผมมีแค่ ไอ จี ของ Qamidol เฉยๆครับ Twitter ผมยังไม่มีเลย Twitter คือ ผม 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 ผมไม่พูดนะครับทุกคน Twitter ผมแม่งหื่นกามมากเลยนะ
นะ
ถ้าผมพูดนะครับ คือแบบว่าติดเหลืองแน่นอนนะครับ
แน่นอนแน่นอน
ก็ คือตอนนี้ของก็เวลสามสิบนะ เป็นเวลเลเวลสามหรือยัง เลเวลสามนะครับ ก็ มา ผมจะลองลงดันแล้วกันนะครับ คือ ตอนนี้ เออ ลืมไป ทุกคนสังเกตไหมครับ น้อนคลียังดำอยู่เลย
น้องครี
เดี๋ยว เดี๋ยวน้อน
เกิดอะไรขึ้นกับน้องครี
ผมก็ไม่รู้ <coughs> พี่ พี่ชายผมเอา เอาไปเล่นจนนอน นอน นอนคลีแบบนะ ดูสิครับ ผมให้นอน นอนเขากินข้าวก่อน เออ โห คือแบบตุนของไปเยอะแบบ คืออาหารนี่มันน้อยน้อยจริงๆเลยครับ ดูดิ
เดี๋ยวนายนายนายใจเย็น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 
เอา
น้ำมันน้ำมันอาหารน้ำมันอาหารตีน้ำมันอาหารตีนาย
เอาเอาลืมเฉยเลย บ้าเอ้ยแม่ง
บัฟตีแล้วนาย ใจเย็นใจเย็น
แม่ง สงสัยผม ผมเบอร์เบอร์ครับท่านไม่ต้องห่วง เบอร์เพราะกันอยู่ครับ แบบเสพ เสพแบบยาดมกันอยู่แบบมากเกินไปนะ
ใจเย็นนายนายเห็นเห็นรูปเห็นรูปบวกไหมนายเห็นรูปบวกไหมนั่นแหละนั่นแหละรูปบวก
เห็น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  กินนิดหน่อยเอาเอาแอปเปิลพอ <coughs> นอนนอนนอนอิ่มได้แค่นี้เอง <coughs> ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ให้บาบาร่าฮิล โอเคพอละโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเอ่อการอยู่ใน เผลอกด E แป๊บหนึ่ง <coughs> ผมจะลองทดสอบการอยู่นะครับใน ในดัน หนึ่งนะครับ เว้ยแป๊บหนึ่งนะผิดผิดผิดเปลี่ยนดันเปลี่ยนดันเปลี่ยนดัน เราจะทดสอบด้านไหนดีวะเพื่อนต้า
แล้วแต่เลยฮะแล้วแต่
เอ่อ
ไอ้ดันดันที่มันมี artifact นะ ทำไปเลย
artifact เหรอเอา
เบส
เอาดันไหนดีวะเนี่ยผมผมไม่ไม่แทบไม่เล่นดูเดียวเออเอาอาร์ติเอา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 
อ่า
เอาอีอย่างดีวะ
หรือไม่ก็ไปตีบอสก็ได้ฮะตีบอสตีบอส
โอ้ยอย่าพึ่งเลยตีบอสแม่งแม่ง ชูชก
ใช่ไหม
ขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง <laughs> เนื่องเนื่องจากว่าเพื่อนเพื่อนผมเมื่อคืนผมดูไลฟ์เพื่อนต้านะแบบว่าก็นั่งคุยไปด้วยกันนะก็นั่นแหละครับเขาก็มีโชว์ skill ของ Ganyu ให้ดูนิดนึงนะฮะ เอ๊ะได้โชว์เปล่าวะไม่ได้โชว์มาเพราะว่า
โชว์โชว์
โชว์นิดนิดนึงพอ
โชว์โชว์ นิดหนึ่งฮะนิดหนึ่ง
<coughs> ดูครับ current party เอาเป็นเวลสามสี่พอ <coughs> นะครับเอ่อ squad up ผมก็คือมีคลีนะน้องคลีเวลห้าสิบบาบาร่าสี่สิบ Ganyu ยี่สิบสองเวนตี้สี่สิบนะครับตามนี้นะครับผมไม่มี ดี พี เอส ก็มี ดี พี เอส Ganyu แต่ Ganyu แบบเวลเป็นต่ำอยู่นะครับผมก็เลยโชว์ความสามารถไม่ได้เต็มที่นะต้องรอปั้นใหม่นะ แม่งผม
ดี พี ดี พี เอส น้องคลีไง ดี พี เอส น้องคลีอ่ะ
เออใครไปรู้
ใช่ ได้ไม่ได้
เห็นเขาบอกว่าน็อตน้องเคลียร์วิ่งอือหือวิ่งเป็นอือเป็นว่าเล่นงำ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  โอเคมาลุยกันเลยนะครับขั้นแรกผมก็จะทำการ แล้วก็ซัดไปหน่อยหนึ่งที
Nice
โอ้โห คือน้องคลีนี่ damage ก็ยังต่ำๆอยู่นะครับยังยังไม่ค่อยนั้นมากเท่าไหร่นะครับผม
ผมจำได้ว่าผมจำได้ว่าคุณคุณมีเคอร์ฉิงใช่ไหมเคอร์ฉิงเคอร์ฉิงคุณนี่แบบ the best ดี พี เอส ไม่ใช่เหรอทำไมไม่ไม่เอาเคอร์ฉิงมา
เอ้า คือคือสิ่งไม่ใช่รักรักแท้ผมนะงี้ Ganyu is my true love man
อ๋อ no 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 เคอร์ฉิงเคอร์ฉิง will remember this <laughs>
she she will not she will not like this I don't want to let her เอ่อ I don't want to let her her see this moment. I'm still dating with Ganyu.
ทำไม
เฮ้ย สงสัยพวกพวกพวกเราสองคนควรจะได้ทำ channel ร่วมกันนะ เพื่อนต้าในชื่อว่า ชามิดนชามิดน Gameplay Gameplay เอ้ย
ทำไม่จบ
ชามิดน Gameplay Genshin ชามิดนเอ่อ เอ่อ เดี๋ยวขอคิดชื่อก่อนนะ เอ่อ ชามิ
ผม ผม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 ไม่ผมไม่ ผมไม่ทำเกมคอนเทนต์แล้วครับผมทำไม่ไหว พูดไม่เก่ง
อะ แหม
ผมผมทำแต่ผมทำแต่ว่าช่วงนี้
ก็ทำคอนเทนต์นี้ด้วยกันดิทำคอนเทนต์เอ่อเปิดเปิดกาชาเกนชินด้วยกันสิ
เปิดกาชาเปิดกาอันนั้นอะได้อันนั้นอะได้คือเปิดกาชาเปิดได้แต่ว่า
เรา เรา เออเออเกม
นะ เราเราก็ต้องรอ ผมกินตอนเนี้ยผมเปิดกาชากันอยู่เนี่ยผมต้องมากินนั่งกินมาม่าเกือบเดือนหนึ่ง
โอ้โห
แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เพื่อนต้าอยากผมผมอยากเปิดกล้องให้คุณดูมากเลยว่าว่าตอนนี้ผมแดกอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เกลือเกลือทั้งนั้น
อื้อหือตอนนี้เกลือเกลือเต็มบ้าเลยตอนเนี้ยนะฮะ
เกลือเน้นๆผมจำได้ว่าผมจำได้ว่าผมผมนี่อยู่บ้านที่ประเทศไทยใช่ไหมผมก็นั่งกินแต่ข้าวเหนียวกับเกลือนี่แหละฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
นะ
<laughs> โรค โรคไตมาแน่นอนนะทุกท่านเลย
ไม่ไม่ไม่มันอร่อยนะเฮ้ยกินข้าวกับข้าวเหนียวกับเกลือ
โอ้
นายไม่เคยลองเหรอ
อ้าว
ไม่ไม่ไม่
โหผม
โอ้กันอยู่เสียกันอยู่กันอยู่ฮะกันหูกันอยู่กันอยู่ชาร์จกันอยู่ชาร์จโอ้ชิบหายละไม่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 กันอยู่ตายกันอยู่ตายอ๋อ
ผม โอ้ย นี่นะโอ้ลืมลืมเล่นเล่นในคอมอยู่นี่ว่าไม่ใช่ เดี๋ยวแล้วชาร์จชาร์จชาร์จยังไม่เสร็จ โอ้โห แค่นี้หนึ่งพันแปดแปดอะดูดิ
แรงแรงแรง
แค่นี้หนึ่งพันแปดแปด
แรงแรง กันอยู่ตีแรงมากแล้วมันเป็นอมอสโปด้วยไงประเด็น
ออมอสโป อ๋ออ๋อเออเอออ๋อ เออใช่ใช่ผม
เฮ้ยชาร์จชาร์จยิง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  เอาวะเอาวะอื้อ มึนมึนมึน ตันตันติดตันติดตัน
ไม่มันติดตันได้ด้วยเหรอ อ๋อ เอ๊ะมันเดี๋ยวนะมันติดตันได้เหรอ
อ่าได้ ถ้าแกทำถ้าแกทำไอ้อะไรนะ
หึ
ถ้าแกทำตอนที่มันเกาะหมดอ่ะให้มันเกาะหมดอ่ะ ใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็จะติดตัน
อ๋อ
ตอนที่มันชาร์จชาร์จอยู่อะชาร์จใส่ แดง
ผมรู้แล้วว่าว่าว่าทำไมผมผมถึงเสพติดกันอยู่
ทำไมฮะ
น้อน
น้องน่ารัก
น้อนน้อนเป็นนั้นป่ะน้อนเป็นชีฟหรือโกสป่ะใช่ไหม
กดโคโค่โกด
เออ เออ ก็ก็ก็ว่าอยู่ว่าว่าทำไมนะ เพราะว่าผมไปดู Instragram นะ เห็นแบบมีมาเฉยเลยแบบ ถ้าคุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผม pop up ให้ดูก็ได้ อืม นะครับ ก็มีมเนี่ยครับที่ทำให้ผมแบบนะ แบบ ไม่ได้แล้ว อย่างน้อยเรา อย่างน้อยต้องทำ Ganyu แล้ว หรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำ Ganyu เป็น potential หนึ่งสองนะครับ ก็บอกผมด้วยนะครับ ผมอยากได้กำลังใจ แต่ถ้าใครแบบอยากให้ผมแบบว่า เออฟังเสียงของคุณ Qamidol ที่บอกว่า เออ รออะไรนะ รอตัวนะเพื่อนต้า เออตัวอะไรนะ
อะไรนะ
ตัวตัวที่ที่
ชีชี
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ไอแพดต่อไปอ่ะ
อ๋อหูเต่า
เออ ถ้าถ้าใครอยากให้ผม เออเก็บเก็บมันนี่นะ เก็บมันนี่ไว้ไว้เปิดหูเต่าก็คอมเมนต์นะ ผมจะฟัง ผมจะลองฟังฟังเสียงจากผู้ชมนะครับ ถ้าเสียงไหนมากสุดผมก็จะทำ แต่ถ้าเสียงไหนน้อยสุดผมก็ไม่ทำนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้างั้นวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปนะครับ ปิดคลิปกับน้อน Ganyu นะครับ The The Goaty The Cute Goat <laughs> The Coco Goat นะครับ
คิว
เดี๋ยวผมจะไปไปนอกเรื่องกับเอ่อคุณ Qamidol นะครับ เนื่องจากว่านะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวมันจะดูไม่สนุกใช่ไหม ก็ไม่สนุกมั้ง <laughs> จริงๆว่าดูดูเพลินนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube นะครับ นี่ผมเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้พวกเราสองคนผม
ครับผม
Origamis'Fox กับ Qamidol นะครับ
ครับผม
ก็ขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
สวัสดีครับผม